สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นนะคะ ช่อง TikTok จุธา _ ค่ะ มาตัดปีกจมูกเพราะว่ารู้สึกสวยได้อีกค่ะ ปัญหาก็คือเวลาถ่ายรูปรูจมูกจะบานออกค่ะ ไม่มั่นใจในตัวเองค่ะ เวลาถ่ายรูปก็อยากจะให้จมูกดูเรียวลง ดูเล็กลง ดูรีวิวมาเยอะมากค่ะ เขาบอกว่าคุณหมอฝีมือดีมาก ก็เลยเลือกที่จะมาทำที่ Beproud Clinic ค่ะ มารอดูกันเลยว่าจมูกหนูจะสวยปังขนาดไหนค่ะ ครบ 14 วันแล้วนะคะ กับการตัดปีกจมูกนั่นเองค่ะ ชอบมากสวยมากมีแต่คนทักที่สำคัญแผลเล็กมากแทบจะไม่มีแผลเป็นเลยนะคะ แล้วก็แผลสวยมากๆเลยค่ะแล้วเดี๋ยวมารอดูอีก1เดือนกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ครบ 1 เดือนแล้วค่ะ คุณหมอมาก็ให้คำปรึกษาดีมาก ก็ได้แนะนำว่ารูปทรงหน้าเราตัดออกเท่านี้แล้วทรงหน้าเราก็จะดูดีขึ้น ดูเปลี่ยนขึ้น ตั้งแต่ตัดปีกจมูกมาก็รู้สึกว่าสวยมาก แล้วก็มันดูละมุนไปหมดเลย หน้าเรียวขึ้น ดูจมูกเรียวขึ้น เพื่อนๆก็คือแทบดูไม่ออกเลยว่าไปทำอะไรมา เพราะว่าแผลเล็กมากทุกคน ฉันก็ยิ้มเลยจ้า <laughs> เรื่องของงานก็มีงานเข้ามารัวมากแต่งหน้าคือเราไม่ต้องแบบไฮไลท์ปีกจมูกแล้ว ถ่ายรูปหันข้างมุมซ้ายมุมขวามุมเงยอะไรเงี้ยเรามั่นใจมากขึ้นค่ะ ก็คือเชิดเลย ทุกอย่างมันดูละมุนขึ้นไปหมดเลย ทั้งหน้าทั้งจมูกอะไรเงี้ยค่ะ รับกันไปหมดเลย ต้องขอขอบคุณ Beproud Clinic ที่ทำให้นุ่นสวยได้ขนาดนี้